อีสานเอาลุกพาเปิดเบิ่งเศรษฐกิจภาคอีสานในเดือนตุลาคม 2568 ยังอยู่ในช่วงที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดครับกำลังซื้อของผู้บริโภคยังอ่อนแอ เพราะประชาชนกังวลเรื่องเศรษฐกิจโดยรวม จึงเลือกที่จะประหยัดเงินและไม่กล้าใช้จ่าย ปัญหาหลักที่ฉุดเศรษฐกิจคือภาคเกษตรที่เปราะบาง ราคาสินค้าเกษตรสำคัญตกต่ำ ข้าวเปลือกราคาลดลงถึง 38%ยางแผ่นดิบลดลงมากกว่า 24%และมันสำปะหลังยังราคาทรงตัวในระดับต่ำกว่าปีก่อนที่ 12%น้ำท่วมซ้ำเดิม อุทกภัยในหลายจังหวัดทำลายพื้นที่เพาะปลูกทำให้ต้นทุนเกษตรกรสูงขึ้น แต่รายได้ลดลง ส่งผลให้การจ้างแรงงานในภาคเกษตรลดลงตามไปด้วย ด้านธุรกิจความเชื่อมั่นก็อยู่ในระดับต่ำเช่นกัน ดัชนีการลงทุนภาคอีสานมีการลดลง ปัจจัยสำคัญมาจากกำลังซื้อที่อ่อนแอ คนลดการจับจ่าย สวนทางกับต้นทุนธุรกิจที่ปรับตัวสูงขึ้น นอกจากนั้นการเข้าถึงแหล่งเงินทุนก็ยังคงยากต่อเนื่อง จากการที่ธนาคารพาณิชย์ในอีสานปล่อยสินเชื่อลดลงเฉลี่ย 4.6%ในปีนี้ เพราะกังวลเรื่องหนี้เสียทำให้ผู้ประกอบการรายย่อยเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ยาก ด้านแนวทางการแก้ไขปัญหาภาคธุรกิจต้องผลักดันให้หนี้นอกระบบเข้าสู่ระบบการเงินที่ถูกกฎหมาย โดยให้สถาบันการเงินของรัฐรับซื้อหนี้แปลงเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ พร้อมดำเนินคดีกับเจ้าหนี้นอกระบบ โดยลูกหนี้ชำระคืนเฉพาะเงินต้น และเปลี่ยนสถานะเป็นลูกหนี้ของรัฐ ขณะเดียวกัน ธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาชายแดน ควรได้รับการปรับลดค่างวด และยกเว้นดอกเบี้ยปีแรก เพื่อบรรเทาภาระและเพิ่มสภาพคล่อง และประเด็นร้อนในเดือนนี้นั่นคือเจาะลึกโครงการคนละครึ่ง โครงการคนละครึ่ง plus ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม มีผู้เข้าร่วมโครงการครบตามเป้าหมาย 20 ล้านคน โดยภาคอีสานมีผู้เข้าร่วมประมาณ 5 ล้านคน และผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก 4.5 ล้านคน คาดว่าโครงการนี้จะช่วยเพิ่มมูลค่าการใช้จ่ายในภาคอีสานได้มากกว่า 25,000 ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นประมาณร้อยละ 33 ของฐานการบริโภคทั้งหมดในภูมิภาค โครงการนี้จะช่วยกระตุ้นยอดขายของร้านเล็กๆ ทำให้เงินหมุนเวียนในชุมชนมากขึ้น แม้จะดี แต่โครงการคนละครึ่งก็ยังมีข้อจำกัดที่ต้องแก้ไข หลายคนอาจจะเข้าไม่ถึงเทคโนโลยี การบังคับใช้ผ่านแอปพลิเคชันเดียว ทำให้กลุ่มผู้สูงอายุ และผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนถูกกีดกัน 2. ราคาอาจแพงขึ้น บางร้านอาจฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้า ทำให้ประชาชนไม่ได้ประโยชน์เต็มที่ โดยโครงการนี้นั้นมีศักยภาพในการต่อยอดต่อไปได้ โดย ISAN Insight ขอเสนอ 3 ข้อต่อยอด 1. อุดหนุนตรงกลุ่มเป้าหมาย ให้เงินกับกลุ่มคนที่ขาดแคลนจริงๆ เพื่อให้เงินงบประมาณน้อยลง แต่กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากได้แรงขึ้น 2. ใช้ข้อมูลวางแผน รัฐควรใช้ข้อมูลการใช้จ่ายในโครงการ มาวิเคราะห์เพื่อออกแบบนโยบายช่วยเหลือเฉพาะพื้นที่ได้อย่างแม่นยำ และ 3. ขยายขอบเขตต่อยอดไปในด้านอื่นๆ ที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น เช่นเดียวกับที่เคยทำไปแล้วอย่างเที่ยวไทยคนละครึ่ง หรือที่คนสนใจเยอะๆ อย่างเช่น ฟิตเนสคนละครึ่งเป็นต้น สรุปได้ว่าเศรษฐกิจอีสานยังต้องการแรงหนุนจากรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง ผ่านการกระตุ้นและปกป้องประชาชนฐานรากไปพร้อมกันครับ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมเศรษฐกิจในมุมมองของเราผ่านตาราง 9 ช่องที่ทั้งง่ายและสามารถมองเห็นภาพรวมได้อย่างรวดเร็ว แล้วมุมมองเศรษฐกิจของคุณล่ะ มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ